ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง DawNy_StoryChannel นะคะ วันนี้ดาวก็จะพาไปเก็บผักที่สวนนะคะ ไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นแปลงผักที่หนึ่งนะคะ ที่คุณตาปลูกไว้หลังบ้าน นี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ วิวหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ เราถ่ายตอนตะวันกำลังจะตกดินนะคะ ตอนช่วงเย็นๆค่ะ นี่ก็คือแปลงผักที่สองนะคะ ที่คุณตาปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ก็จะมีผักต่างๆ นานานะคะ เยอะมาก ก็จะมีสลัดผักต้นคะน้า ต้นผักกวางตุ้ง ต้นกระเทียมนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตอนถ่ายคลิปนะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน โอเค งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เราเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ วันนี้เราก็จะมีกุ้งเป็นพระเอกนะคะ ก็จะมีน้ำพริกเผาใบกระเพราและผักรวมนะคะ และผงออริกาโนและพริกปาปริก้าป่นนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยชอบชอบค่ะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะ พอตำละเอียดแล้ว เราก็ไปเตรียมกระทะได้เลย ใส่น้ำมันให้พอประมาณ ตักพริกกระเทียมใส่กระทะเลยจ้า ใส่น้ำพริกเผาลงในกระทะเลยจ้า ใส่ผักรวมลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันเลยนะคะ เทกุ้งที่เตรียมไว้ใส่กระทะเลยค่ะ คนจนกว่าน้องจะเริ่มสุกนะคะ คนจนให้น้องแบบตัวสีแบบส้มๆไปเลยค่ะ พอน้องเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะคนอีกค่ะ คนจนกว่าที่เราจะพอใจนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดและกุ้งนึ่งเสร็จแล้วนะครับ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกุ้งถังของเรานะคะ แล้วก็กุ้งนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DawNy_StoryChannel ด้วยนะคะ